สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะในวันนี้นะครับ <laughs> ผมจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ วันนี้เป็น stage 11 กับ 12 นะครับ ซึ่งเหลืออีก2คลิปก็จะจบแล้วนะสำหรับในโหมดเนื้อเรื่องตามหาต้นไม้พันปีนะฮะในคลิปหน้าเนี่ย คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสุดท้ายละนะครับ ก็จะเหลือ3 stage ผมก็จะเล่นทีเดียว3 stage ไปเลย ก็คือ 13 14 15 นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์ของผมหน่อยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสมบัติใหม่นะครับตัวสมบัติเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์เนี่ย ตอนนี้ผมได้แลกมาแล้วนะครับ จากร้านค้าทีมไฟนะครับ ก็คือเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ พอเห็นว่าตัวร้านค้าอันที่2เนี่ยเห็นว่าปลดล็อกปุ๊บ ผมก็เลยซื้อเลยครับ แต่ก่อนที่จะปลดร้านค้ารู้สึกว่าจะไม่ได้แค่ปลดล็อกเนาะก็คือเราต้องไปเล่น team fight ให้ได้3ตาก่อนนะครับ ถึงจะปลดล็อก <laughs> ถึงจะปลดล็อกจริง ๆนะครับ พอเล่นครบ3ตาปุ๊บผมก็เลยแลกเลยครับ เพราะว่าก่อนที่จะเปิดขายเนี่ย ผมได้เก็บตัวเหรียญ point เนี่ยรอไว้แล้วครับ เพราะว่าราคาขายอยู่ที่ 4,500 ใช่ปะล่ะ แล้วพอเปิดขายปุ๊บ ผมก็แค่เล่น team fight ครบ3ตาแล้วก็ซื้อได้เลยครับ พอซื้อมาปุ๊บผมก็เลยปั้น ก็คือไปเปิดกาชานะครับนี่ผมก็เปิดใช้1,900เพชรเนี่ยครับ เปิดไปเรื่อยๆ เพื่อเอา point เนี่ยมาแลกนะครับ ผมก็แลกไปเรื่อยๆ หมดเพชรร่วมประมาณแสนเพชรนิดๆได้มั้งจากที่ผมคำนวณนะครับ หมดไปประมาณแสนเพชรนิดๆได้นะครับ จนตอนนี้คือปั้นมาได้เลเวลเต็มละนี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรื่อง test คะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไป test อีกทีนึงแต่เหมือนได้ยินมาว่าก็ไม่แพ้ตัวหยดเพลิงเนาะหรือว่าอาจจะทำคะแนนได้เยอะกว่าก็ได้เนาะสำหรับตัวเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าจากที่ผมไปเห็นในโหมดแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ส่วนใหญ่ในอันดับคู่ผสมสูงสุดเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีคนแต่ใช้ตัวเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์อะเนาะแต่ถ้าถามว่าหยดเพลิงเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เหมือนจะไม่เห็นเลยนะตัวหยดเพลิง อ๋อ นี่มีให้เห็นมั่งนะครับ มีให้เห็นมั่ง แต่ส่วนใหญ่จะใช้ตัวเมล็ดบริสุทธิ์นะครับซะส่วนใหญ่นะที่เห็น อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนคนที่ยังไม่มีเมล็ดบริสุทธิ์เนี่ยอาจจะลองใช้ตัวหยดเพลิงไปแทนก่อนก็ได้นะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่ร้านค้าอันที่2ยังไม่ปลดล็อกอ่ะ ตอนที่ผมเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ผมก็ใช้ตัวหยดเพลิงไปแทนไง <laughs> ก็คือใช้หยดเพลิงแทนไปก่อนนะครับ จนกว่าผมจะมีสมบัติตัวเนี้ย แต่พอมีสมบัตินี้ปุ๊บ คราวนี้ก็เต็มที่เลยนะครับ เวลาเล่นในแชมเปี้ยนลีกอ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มาอัปเดตเฉยๆนะฮะว่าตอนนี้ผมอัพเลเวลเต็มแล้วนะสำหรับตัวสมบัติตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อ stage 11นะครับจะให้ใช้ตัว คุกกี้มอลนะครับกับสมบัติหนังสติ๊ก นะครับ อันนี้ติดตั้งละ คงไม่ต้องไปปรับอะไรมากเนาะ ส่วนระดับความยากก็เอาเป็น hard นี่แหละครับไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะพร้อมแล้วลุยเลยครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะจบแล้ว ใกล้เล่นครบหมดแล้วครับ สำหรับโหมดเนื้อเรื่องอันนี้ ส่วน patch ต่อๆไปก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะมีเนื้อเรื่อง ใหม่อีกทีตอนไหนนะครับเพราะว่าจากที่ผมติดตาม patch อัปเดตมาทุกเดือนเนี่ยก็คือโหมดเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยจะไม่ได้มาทุกเดือนเนาะ อาจจะแล้วแต่ ภารกิจนี้ให้เก็บตัวเยลลี่หมี่น้ำแข็งนะฮะ ใช้หมดไปแล้วนะครับตัวไพ่ผู้พิทักษ์ อ่ะโอเค อ้าวผ่านภารกิจตัว Mission Diary นะฮะ Diary ประจำวันอ่ะ stage 12รอบนี้ให้ใช้คุกกี้รสชูโรสนะครับกับโล่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะลุยกันต่อครับ ตั้งแต่คุกกี้รสชูรส buff มานี่รู้สึกว่าคะแนนใช้ได้เลยนะ ในโหมดตัว โหมดแชมเปี้ยนลีกอะรู้สึกว่าคนจะฮิตเอาไว้ผัดที่2เนาะ จากที่ผมเห็นอะ ก็คือจะเอาตัวนี้ไว้ผัด2เก็บเยลลี่หมีสายรุ้ง70ชิ้น โอเค bonus time ผมรู้เลยครับว่า <laughs> ทำไมด่านนี้ถึงบังคับให้ใช้ตัวโล่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า ต้องมีขึ้น bonus time เพราะว่า bonus time เนี่ย อย่างที่เรารู้เนาะ ถ้าเราใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์ไปเนี่ย เราขึ้น bonus time อ่ะ มันจะดูดเยลลี่ใน bonus time เยอะมาก นะครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันจะแรง แรงบน bonus time อะครับ ได้กล่องเลเวล1เลย อ่ะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปสุดท้ายในโหมดเนื้อเรื่องตามหาต้นไม้พันปีแล้วนะครับ ก็คือ 13 14 15 ก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ผม อยากจะมาทำอีกเนี่ย ก็คือคลิปเกี่ยวกับทำคะแนนในแชมเปี้ยนลีกซึ่งผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งไป ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็คือ ทำคะแนนในด่านสวนดอกไม้สุดหรูนะครับ ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดใช้เซตตัว ไอ้นี้ปะ ผัด2นี่เป็นสละหรือไม่ก็ชูโรสเนี่ยแหละ2ตัวเนี้ยนะครับ แต่สมบัติผมใช้ตัวหยดเพลิงแทนนะครับ ในคลิปนั้นเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมกะว่า ในเมื่อผมมีตัวสมบัติเมล็ดชีวิตแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับคลิปทำคะแนน เดี๋ยวดูว่ามันจะแตกต่างจาก ตัวหยดเพลิงมากไหมนะครับ เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปหนึ่งเนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ